ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็คนพิการนะครับ เอาพูดแบบ อันนี้ถ้าแบบทางการนะ แต่ถ้าแบบสั้นๆก็คือเงินหมื่นนะครับ ที่รัฐบาลเขาจะแจกอะ แต่รอบนี้มันจะเป็นรอบของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ แล้วก็คนพิการนะครับ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ แล้วก็บัตรคนพิการนะ คุณสามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ได้อะ ที่ตัวหน้านี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมดูจากข่าวมา ผมคิดว่าโอ้โหถ้าท่านที่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานมือถือคอมพิวเตอร์คล่องๆนะ จะงงเหมือนกันนะ ดูชื่อมันยาวนะ จริงๆชื่อเขาระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะ กรมบัญชีกลางนะครับ โครงการบูรณาการเนี่ยคือว่าคุณต้องไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะ ไม่ว่าจะเป็นที่ผมสอน นี่ผมทำในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ผมคิดว่าส่วนมากก็จะใช้มือถือกันนะ สามารถใช้มือถือเช็คได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะ แต่ที่ผมทำในคอมให้ดูเพราะว่ามันจะดูง่ายนะ คุณจะดูง่ายนะครับ ดูคลิปผมง่ายนะ คือจริงๆอ่ะเขาให้พิมพ์ตัวนี้ลงไปช่องค้นหาแล้วก็เคาะ enter นะ ปุ๊บพอเคาะเสร็จนะ อ่า มันจะเนี่ยเห็นมาเยอะแยะไปหมดนะ ถ้าคลิกผิดอันนะ จะไปอันไหนเลยก็ไม่รู้นะ จริงๆมันจะเป็นอันบนสุดเนี่ย G O V W E อะไรเนี่ยนะ ตัวนี้อันเนี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ตัวเนี้ยไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอของผมนะ คุณเลื่อนนะ ดูข้างใต้คลิปของผมนะ จะมีลิงก์นะ ลิงก์ก็คือ ที่จะนำทางอ่ะ คุณเข้ามาสู่หน้าตัวนี้นะครับ ถ้าคุณใช้มือถือคุณก็คลิกลิงก์ได้เหมือนกันนะครับ คลิกลิงก์ได้เหมือนกัน ก็คือแตะ แตะที่ลิงก์อ่ะ พอมาถึงหน้าเนี้ย หน้านี้เสร็จให้คุณ ถ้าคอมพิวเตอร์คุณก็แตะตัวนี้ก็ได้ ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ มือถือก็ได้ ก็ได้นะ แตะเลยนะครับ คุณ คุณจะเจอหน้านี้ เอา เผื่อดูไม่ทันนะ เอาใหม่นะ คุณคลิกที่ลิงก์ที่ผมวางไว้ข้างใต้คลิปนะ หรือว่าคุณจะพิมพ์หาเองนะ มันจะเป็นตัวบนสุดตัวนี้เลยนะ ระบบบูรณาการนะ ฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะ กรมบัญชีกลางตัวนี้เท่านั้นนะครับ นะครับ คลิกเลยนะครับ อันนี้เราก็ปิดซะนะ แล้วก็คลิกเพื่อตรวจสอบสิทธิ์นะครับ อ่า ดูใหม่ก่อน ขึ้นอะไร โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบเจ็ด ท่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้เลย เริ่มตรวจสอบได้เลยนะเดี๋ยวลองคลิกที่ลิงก์ดู จะไปไหนก็คือตัวนี้แหละ อันเดียวกันนะ เอาเอาง่ายๆคือคุณเจอหน้านี้คุณก็ปิดซะแล้วก็คุณมาคลิกที่ตัวนี้เลย คลิกเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไอ้ช่องนี้คืออะไรก็คือใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่าตรวจสอบเลยพอคุณใส่เลขบัตรให้ถูกต้องเสร็จนะดูให้ถูกต้องกันนะ แล้วก็คลิกเลยถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็คลิกนะครับถ้าเป็น มือถือก็แตะนะครับที่คำว่าตรวจสอบนะครับ ถ้าคุณใส่ผิดเนี่ยคุณก็มาคลิกที่ล้างข้อมูลตัวนี้แล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ถ้าว่าคุณมีสิทธิ์รับในรอบนี้เขาจะขึ้นข้างใต้นี่เลยผมดูจากข่าวนะเขาจะขึ้นข้างใต้ตัวนี้หน้านี้เลยว่า คุณจะได้เงินวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ แต่ทั้งนี้ก็ทั้งนั้นนะให้คุณไปดูข่าวอีกทีนะใน YouTube ไปเยอะแยะนะ หนึ่งคุณต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนนะไปผูกหรือยังบัญชีคุณผูกพร้อมเพย์ไว้ไหม คุณลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ยังนะครับในแอปทางรัฐนะมันจะมีแอปทางรัฐนะคุณไปลงทะเบียนหรือยังนะครับ ถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องโอเคหมดนะคุณได้แน่รอบนี้นะผมดูจากข่าวนะ ข่าวช่องเจ็ดนะครับเขาว่าได้แน่ๆนะถ้าทุกอย่างคุณ ทำถูกต้องหมดนะคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณมีบัตรคนพิการคุณ ผูกพร้อมเพย์นะ แล้วก็ ไปลงทะเบียน รับสิทธิ์นะใน แอปทางรัฐนะครับแอปทางรัฐนะหรือจะใช้ คอมพิวเตอร์ก็สามารถได้เหมือนกันได้นะมันก็จะ เป็น ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน ต้องได้ ได้นะครับได้ อ่าได้เหมือนกันนะแต่อาจจะต้องกรอกข้อมูลตัวตัวคุณนะอันนี้ก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ก็ดาวน์โหลด มาลงเครื่องคอมก็ได้เหมือนกันนะแต่หลักๆให้ใช้มือถือดีกว่านะใช้แอปทางรัฐนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ่อ Apple นะหรือว่า Android ก็ Play Store นะถ้า Apple ก็ App Store นะ อ่าอันนี้ข้ามไปดีกว่านะผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะ ลงทะเบียนมาแล้วเอ้า ย้อนกลับมานะขอโทษนะที่ไปเรื่องอื่นนะ พอคุณกรอกหมายเลขบัตรประจำประจำตัวประชาชนเสร็จนะคุณคลิกที่คำว่าตรวจสอบ ถ้าคุณได้เงินนะมันจะขึ้นแจ้งเตือนข้างใต้นี้มาเลยนะว่าวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เงินจะโอนเข้าสู่บัญชีของคุณนะแล้วก็ เผื่อคุณจะมีข้อสงสัยนะ เขาจะมีเบอร์อยู่สามารถโทรไป call center ได้นะ เนี่ยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะกระดาษปากกาเตรียมไว้เลยนะ คุณสามารถจดได้นะศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะผ่านระบบตอบรับอัตโนมัตินะโทรศัพท์ปุ๊บ ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ตลอดอันนี้คือยี่สิบสี่ชั่วโมง ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทรศัพท์เบอร์นี้ อันนี้จันทร์ถึงศุกร์อันนี้มีเวลาจำกัดนะจันทร์ถึงศุกร์ เวลาราชการอันนี้ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์อันนี้คือ ตามเวลาราชการนะไม่เหมือนกันนะจดเลยนะ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะอันนี้ของกรมบัญชีกลางนะ call center เบอร์นี้นะ เวลาราชการเหมือนกันนะครับเอาจดเลยศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์นะคนพิการเอาคนพิการ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะสายด่วน หนึ่งพันสามร้อย นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะ คุณ stop ไว้ก่อนแล้วก็ stop วิดีโอไว้ก่อนแล้วคุณก็จดก็ได้นะหรือคุณจะเปิดเว็บไซต์ดูเองก็ได้นะแบบที่ผมสอนข้างต้นนะ อันนี้ call center นะกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการนะเบอร์นี้นะศูนย์สองอ่า จดเลยนะ อันนี้จะมีมันจะมีเวลาทำการอยู่อ๋อโอเค แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ อีกช่องทางหนึ่งแต่ว่าผมดูจากในข่าวนะเห็นว่ามันตอนนี้โอ้โหระบบมัน คนเข้าไปเช็คเยอะเหลือเกินนะระบบมันเลย มันคนเข้าไปมากๆนะมันก็ เออเออไปนะเห็นว่ามันมันจะค่อนข้างค่อนข้างจะ อาจจะไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่ตอนนี้นะคือหมายถึงว่าบางทีมันยังเช็คไม่ค่อยได้นะหรืออาจจะได้ก็ได้คุณต้องลองดูนะอีกหนึ่งช่องทางเลยก็คือให้คุณเปิด Google Play นะก็คือสำหรับท่านที่ใช้ Android นะมันจะมีจะมีแอปอยู่ ชื่อว่าแอปรัฐจ่ายนะผมไม่ได้โหลดมานะเพราะผมไม่ได้และไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะ <coughs> ให้คุณ <coughs> เปิด Google Play นะ <coughs> Play Store แล้วก็ หาคำว่าแอปรัฐจ่ายนะครับแล้วก็ติดตั้งเลยนะ ให้คุณสังเกตนะที่ว่ามันขึ้นว่าของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคุณโหลดเลยนะครับโหลดเลยแล้วก็ติดตั้งมาเสร็จปุ๊บนะ มันจะมีหน้าที่เช็คข้อมูลอย่างนี้คล้ายๆกันในเว็บไซต์เหมือนกันนะ ก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนไปเลยปุ๊บแล้วคุณก็มาแตะที่รูปแว่นเนี่ยนะครับถ้าโอเค คุณจะได้รับสิทธิ์วันไหนเดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นมาข้อความข้างใต้นี้นะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบนะเบี้ยความพิการนะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วบางท่านอาจจะสงสัยนะแอปรัฐจ่ายกับ แอปทางรัฐแตกต่างกันยังไงแอปทางรัฐคือไว้ ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ส่วนแอปรัฐจ่ายนะ เอาไว้ตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้เงินวันไหนนะ จริงๆมันน่าจะรวมกันไปเลยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม เขาแยกกันนะหรืออาจจะแบบ แยกเพื่อไม่ให้งงนะอะไรงั้นนะก็คือทางรัฐนะไว้ลงทะเบียนรับเงินหมื่น รัฐจ่ายไว้ตรวจสอบสิทธิ์นะโอเคนะ อันนี้สามารถโหลดได้ใน Google Play Store นะถ้าเป็น Apple ก็ ใน Store เขาก็มีเหมือนกันนะครับผมคิดว่าไม่พลาดหรอกแต่ที่ดูจากข่าวนะง่ายสุดก็คือตอนนี้ก็คือ ในเว็บไซต์ตัวนี้นะ อาจจะง่ายเห็นว่าในข่าวว่าจะเช็คง่ายกว่าในตัวแอปรัฐจ่ายนะก็ลองดูนะเดี๋ยวลิงก์หน้านี้ ผมจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปเลยนะครับคุณสามารถแตะ หรือว่าคลิกนะ ลิงก์มาเลย มันนำมันจะนำมาสู่หน้านี้นะคุณก็ใส่หมายเลขประจำตัวประชาชนแล้วก็ตรวจสอบนะโอเคนะถ้าได้วันไหนอะไรยังไงก็ เขาจะแจ้งเตือนข้างใต้ แต่ถ้า เหมือนกับมันคุณไม่มีสิทธิ์นะมันก็จะขึ้นคำว่าไม่มีข้อมูลอะไรอย่างนั้นนะคุณอาจจะยัง ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ หรือว่า อาจจะ ไม่ได้ลงทะเบียนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคือผมถึงบอกไงถ้าสงสัยยังไงติดขัดอะไรนะโทรเบอร์นี้นะครับ ผมก็ คร่าวๆประมาณนี้นะคุณสงสัยนะติดขัดอะไรไม่ได้รับสิทธิ์นะคุณโทรเนี่ยเบอร์นี้นะจดไปเลยนะครับ จดไปเลยถ้าเป็นคนพิการก็สายด่วนนี้โทรศัพท์เบอร์นี้นะ สามารถจด แล้วก็โทรไปถามเจ้าที่เขาได้เลยนะครับ ผมบางอย่างก็ไม่ไม่ถึงกับรู้ละเอียดนะผมก็ไม่กล้าฟันธงนะถ้ากรณีคุณติดขัดนะแต่ถ้าได้ก็คือเขาจะ ขึ้นมาข้างใต้นี้เลยนะว่าวันที่เท่าไหร่คุณจะได้เงิน โอนเข้าบัญชีของคุณนะครับที่ผูกกับพร้อมเพย์ไว้นะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รับรบกวนฝาก กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ